สวัสดีค่ะ อีสาน บ้านเฮานะคะ มื้อนี้นะคะ อีสาน บ้านเฮาสิพามาเบิงวิธีการตัดหางหมูนะคะ คือคลิปนี้นะคะเอ่อคลิปตัดหางหมูเขาเคยเฮ็ดลงไปแล้วเทื่อนึงแล้วมีคอมเมนต์เขามาถามเขามาว่า เอ่อเป็นหยังคือต้องตัดหาง เป็นหยังคือต้องเอ่อฉีดธาตุเหล็ก เป็นหยังคือต้อง อ่าฉีดยาปากแล้วก็ดังให้หมูน้อยนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะเฮาสิมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าเป็นหยังเขาต้องฉีดยา เป็นหยังเขาต้องให้ยากับหมูน้อยนะคะ อ่าสำหรับวิธีการเฮ็ดมีจังไหนนั้นมาเบิ่งกันนะคะ นี่คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีกรรไกรนะคะ เป็นกรรไกรไฟฟ้าค่ะ กรรไกรสำหรับตัดหางหมูนะคะ อันนี้ตัวนี้จะใช้ความร้อนในการตัดค่ะ นี่คือก็คือเสียบกับไฟฟ้านะคะ อันนี้คือลูกหมูที่เราตัดไปแล้วบางส่วนนะคะ นี่จะให้ดูค่ะ นี่นะคะ เขาตัดไปแล้ว เลือดจะไม่ออกนะคะ ไม่มีเลือดออกนะคะ ความสั้นยาวของหางอยู่ที่เรากำหนดนะคะ เราอยากให้สั้นยาวเท่าไหร่แล้วก็ ตัดตามใจชอบเลยค่ะ มาเบิ่งนะคะว่าเขาตัดตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ วิธีการจับนะคะ จะพาเขาขึ้นจังซี่ค่ะสองข้างค่ะ แล้วก็ดึงหางมาไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว กรรไกรเลยค่ะ สั้นยาวอยู่ที่เรากำหนดนะ
สำหรับเทคนิคในการตัดนะคะ ใช้กรรไกรหนีบเข้าไปที่หางเขาค่ะ แล้วก็จี้ไว้สักพักหนึ่งนะคะ บ่ต้อง ฟ้าวนะคะ เพราะว่าเลือดเขาสิออกค่ะ
นี่นะคะ หางสิบ่มีเลือดออกด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะ ฉีดยานะคะ ค่ะ หลังจากที่เขาตัดตัดหางเสร็จนะคะ หางเขาจะไม่มีแผลนะคะ เออไม่ไม่ใช่ไม่มีแผลสิ หางเขาจะไม่มีเลือดนะคะ เพราะว่าเราใช้ความร้อนนะคะ ในการตัดนะคะ ต่อไปฉีดธาตุเหล็กค่ะ ฉีดเข้าที่คอนะคะ อ่า จากคลิปที่แล้ว ต่อไปหยอดปากค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ มีคนถามเขามาว่า มีคอมเมนต์ถามเขามาว่าเป็นอย่างต้องฉีดธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กคืออหย่างธาตุเหล็กธาตุเหล็กคืออย่างหยัง ธาตุเหล็กคือ อ่า ธาตุเหล็กเป็นยาบำรุงเลือดนะคะ ฉีดบำรุงเลือดให้ลูกหมูนะคะ แล้วก็ จะเป็นธาตุเหล็กจะช่วยในการป้องกันโรคโลหิตจางนะคะ แล้วก็หลังจากฉีดธาตุเหล็ก เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นยาหยอดปากนะคะ บางคน มีบางคอมเมนต์ถามเขามาว่ายาหยอดปากคือหยังเป็นหยังเป็นหยังต้องหยอดปากนะคะ ยาหยอดปากนี่มันรักษาโรคอีหยังหรือ ประมาณว่าถามว่าประโยชน์ของมันคืออีหยังน่ะนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือเป็นยาแก้ท้องเสียค่ะ เป็นยาแก้ท้องเสียในลูกสุกรนะคะ นี่ค่ะ เข้าสีหยอดเข้าไปลึกๆนี่นะคะ ให้ลูกหมูกลืนลงไปนะคะ ให้เขากลืนลงไปแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ช่วยใน หลังจากที่เราหยอดปากเสร็จนะคะ ให้เขากลืนลงนะคะ ให้เขากลืนยาลง แล้วเขาสิใส่ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ยาสำหรับล้าง ช่องจมูกนะคะ ของลูกหมูนะคะ เป็นการ ป้องกันแบคทีเรียเข้าไปในจมูกนะคะ วิธีการฉีดค่ะฉีดเพียงเพียงที่ค่ะ นี่นะคะ นี่เราเข้ากับที่พ่นพ่นยาพ่นน้ำมูกออกมานะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย